สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับเจอกับผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันพุธนะครับวันพุธที่ 12 พฤศจิกายน 2568 นะครับก็เป็นคิวของศึกมวยพลังใหม่นะครับศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับจัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับนำทีมโดยเสี่ยสมหมายสกุลเมตตานะครับมวยก็มี 2 รอบเหมือนเคยนะครับรอบแรก 2 4 U 24 ครับมาตอน 6 โมงเย็น หรือว่า 18 นาฬิกานะครับแล้วก็รอบที่2นะครับรับชมในทางเว็บไซต์ Go Sport นะครับก็มาตอน 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับไปดูคู่มวยรอบแรกคู่ที่1นะครับเป็นการเจอกันของเจ้า ยอดไฟเตอร์นะครับยอดไฟเตอร์ไลซิ่งมวยไทยนะครับเจอกับอาตชัยลูกสวนนะครับคู่นี้สู้กันพิกัด123นะครับ123นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้ายอดไฟเตอร์นะครับยอดไฟเตอร์ไลซิ่งมวยไทยนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับ เพชรรัตภูมิ ลูกเจ้าพ่อลงต้มนะครับเจอกับกิตมณีสวนจากคาเฟ่นะครับเพชรรัตภูมิเจอกับกิตมณีนะครับคู่นี้สู้กันพิกัด125นะครับเพชรรัตภูมิเนี่ยมา 124.7 นะครับก็ขาดไป 0.3 นะครับขณะที่กฤตมณีนะครับกฤตมณีสวนจากคาเฟ่ก็มา 125 ตามพิกัดนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้ากฤตมณีนะครับกฤตมณีสวนจากคาเฟ่นะครับแล้วก็คู่ที่3นะครับยอดสิงห์ดำเกียรติกำธรนะครับเจอกับเสือมณีแก้วสำริดนะครับคู่นี้สู้กันพิกัด 129 ปอนด์นะครับเจ้ายอดสิงห์ดำก็ประเภทเขาในดีครบเครื่องนะครับขณะที่เสือมณีก็ประเภทอาวุธหนักแรงกล้าแลกกล้าบวกนะครับคู่นี้ชอบไปที่ยอดสิงห์ดำนะครับลุ้นไปปลายนะครับยอดสิงห์ดำเกียรติกำธรนะครับและก็คู่เอกนะครับสองพยัคฆ์ลูกเสด็จเตี่ย วันนี้เจอกับเจ้าชาติพยัคฆ์นะครับสองพยัคฆ์หรือว่าเจ้าสองพยัคฆ์บูมเด็กเซียนนะครับเจอกับชาติพยัคฆ์ลานนาวอเตอร์ไซด์นะครับคู่นี้เจ้าสองพยัคฆ์ต่อน้ำหนักให้2ปอนด์นะครับ123ต่อ125นะครับเจ้าสองพยัคฆ์เนี่ยหลานชายของพันพยัคฆ์หลานชายของเขี้ยวพยัคฆ์นะครับก็ มวยจาก สมุทรปราการนะครับมวยจากสมุทรปราการก็ประเภทมวยขวาฝีมือดีนะครับฝีมือดีสูงยาวรูปร่างดีฝีมือดีอาวุธหลากหลายนะครับมีหมัดมีศอกเสริมขณะที่ชาติพยัคฆ์เนี่ยก็ประเภทครบเครื่องอาวุธหนักแรงนะครับวันนี้ได้น้ำหนัก2ปอนด์นะครับวันนี้ยังชอบไปที่เจ้าสองพยัคฆ์นะครับสองพยัคฆ์มวยชอบช่วงแรกนะครับยอดสิงห์ดำ และก็2พยัคฆ์นะครับถึงแม้ว่า2พยัคฆ์จะต่อน้ำหนักก็ตามนะครับส่วนช่วงที่2นะครับรับชมได้ทางเว็บไซต์ Go Sport นะครับมาตอน 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับคู่ที่1นะครับเพชรน้องบีสอดำรงฤทธิ์นะครับเจอกับกล้าพเด็จ ลูกสวนนะครับคู่นี้สู้กันพิกัด125นะครับคู่นี้ชอบไปที่กล้าพเด็จนะครับกล้าพเด็จลูกสวนชอบลูกหนักลูกแรงนะครับถ้าราคาเป็นต่อเนี่ยก็ออกตัวบังทุนหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็คู่ที่2ช่วงที่2นะครับน้องเดีย โด่งเมืองคอนนะครับเจอกับเพชรศรีนิน FA Group นะครับคู่นี้สู้กันเวทใหญ่เลยนะครับ 141 ปอนด์นะครับ141 ปอนด์นะครับคู่นี้ชอบไปที่น้องเดียนะครับและก็คู่รองนะครับยอดดอยแก้วสำริดนะครับเจอกับเหินลูกสวนนะครับคู่นี้สู้กันพิกัด119นะครับคู่นี้สไตล์คล้ายกันนะครับยอดดอยก็ประเภทมวยหมัดเตะหนักต่อยแรงนะครับเหินก็ประเภทกล้าแลกกล้าบวกนะครับคู่นี้มีโอกาสสกอร์ต่ำนะครับต้องดูว่าใครจะน็อกใครนะครับ มาพิกัด 118.8 ก็ขาดไป 0.2 ด้วยกันทั้งคู่นะครับคู่นี้ยังชอบไปที่ยอดดอยนะครับชอบลูกหนักนะครับและก็คู่รองนะครับเพชรเมืองเดชจาติกอุบลนะครับเจอกับวันพเด็จลูกสวนนะครับคู่นี้สู้กันพิกัด 134 นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเพชรเมืองเดชนะครับลุ้นข่าวไปปลายนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับเบอร์ 1สอสละชีพนะครับเจอกับเทพคามินธนพลรีสอร์ทนะครับคู่นี้สู้กันพิกัด 116 นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเบอร์ 1นะครับเบอร์ 1สอสละชีพนะครับหมวยชอบช่องที่2นะครับเพชรเมืองเดชนะครับเพชรเมืองเดชจากติ๊กอุบลและก็ยอดดอยนะครับเพชรเมืองเดชและก็ยอดดอยนะครับส่วนช่วงแรกนะครับชอบยอดสิงห์ดำและก็สองพยัคฆ์นะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับในรายการศึกพลังใหม่ที่เวทีราชดำเนินนะครับก็ฝากเพื่อนกดติดตามนะครับทั้งทางเพจและก็ YouTube นะครับทุกๆช่องทางของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ